วันนี้เราอยู่ที่กลุ่มเครื่องแกงบ้านถลุงทองอยู่กับประธานกลุ่ม อยากสอบถามพี่ว่าตอนนี้ยอดการจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม แล้วก็การขับเคลื่อนกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็การขับเคลื่อนก็ดีมาก
ค่ะ
กลุ่มก็เพิ่มเติม
ค่ะ
เรื่องลูกค้าสมาชิกอะไร ก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ยอดการจำหน่ายล่ะคะ
ยอดการจำหน่ายก็ดีขึ้นมาก
ค่ะ
เรียนที่ตลาดนัดที่บ้าน ชาวบ้าน
วัตถุดิบที่จัดหานี้จากไหนคะ
จากในหมู่บ้านหรือหมู่บ้านใกล้เคียง
ค่ะ
ค่ะเป็นพริกสดหรือว่าขมิ้น
ค่ะ ค่ะ
ตะไคร้ซื้อในหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วสมาชิกของเรานี้แต่ละครอบครัวนี้ปลูกกันไหมคะ พวกวัตถุดิบอะค่ะ
ปลูกในบ้านก็ปลูกก็เหลือกินเหลือใช้ก็เอามาส่ง
ค่ะ
ก็ทางกลุ่มเครื่องแกงบ้านถลุงทองก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
ทางพัฒนาชุมชนอำเภอร่อนพิบูลนะคะ ที่ให้เข้าไปอบรม โครงการส่งเสริมรายได้
กิจกรรม
กิจกรรมอาหารปลอดภัยกลุ่มเครื่องแกงบ้านถลุงทองของเราก็จะ พัฒนาตามมาตรฐานนะเพื่อ จะได้เข้าไปถึงการคัดสรรดาวอีกกลุ่มเครื่องแกงของเราก็ พัฒนาอยู่ตลอดอยู่ตลาด แล้วก็ส่งส่งจำหน่ายลูกค้าติดใจรสชาติของเครื่องแกงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องแกงที่ได้มาถือว่าได้มาตรฐาน เอ่อคือใหม่สดสะอาดนะคะ ปลอดภัยไม่มีสารพิษ ไม่มีสารเคมีใด ๆ
วัตถุดิบที่ได้คะพี่หน่อย
วัตถุดิบส่วนใหญ่นะคะก็จะ ซื้อในหมู่บ้านจะเป็นส่วนใหญ่อย่างเป็นตะไคร้ขมิ้นพริกสด พริกไทยดำนะคะ